อันยอง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแบบสดใสกับเราสองคนนะครับ ลุงเจน Y
กับนายเจนซีครับ
เอ อมันต้องงี้มันต้อง
โอเคโอเค
มันต้องสดใสแบบนี้ คอมเมนต์เขามีบอกคุณไม่ค่อยสดใสเลยเขาบอกว่าคุณไม่ค่อยแบบ
อ๋อมีมี มีคนเอ่อ feedback มา
อ่าเขาบอกคุณไม่ค่อยสดใสแบบ
บอกว่า energy มันสู้พี่เอิร์ธไม่ได้
โอ้ลุงแก่แล้ว <laughs> ลุงผ่านโลกมาเยอะ
<laughs>
<laughs> อ่ะวันนี้อาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมด้านหน้าเราถึงมี Spaghetti วางอยู่
อ่าก็คงเห็นกันในปกคลิปที่อ่ากดกันเข้ามานะครับ
ครับ ที่เป็น Spaghetti แบบนี้เพราะว่าเป็นซิงเกิลใหม่
เป็นใช่ครับเป็นเพลงใหม่ครับเป็น
ครับ
วง LE SSERAFIM ในซิงเกิลเพลง Spaghetti นั่นเอง
ไอ้ขอออกเสียงวงที่ใหม่หน่อย วง
LE SSERAFIM
อ่า แต่ถ้าคนเกาหลีเขาออกเสียงเขาไม่มี F ถูกไหมเขาจะออกเขาจะออกว่า
อ่าแล้วก็ตัวตัวเลอตัวตัวเลอมันจะออกคล้ายๆแบบลืมแล้วก็ตรงตรง F
ลือเซฟิม
Le Sserafim.
มันอาจมันอาจเป็นแบบพิมพ์พิมพ์
<laughs> อ่าลือลือเซฟิม
อ่าเพื่อความง่ายอ่ะ
หรือ อ่าเพื่อความง่าย
เราอ่านแบบคนไทยก็เรียกกันฟิมมี่
ฟิมมี่
อ่า
หรือ LE SSERAFIM นี่แหละอ่านะครับหรือน้องๆวงฟิมมี่น้องๆวงฟิมมี่มีทั้งหมดกี่ท่านกี่คนและชื่ออะไรบ้างครับอ่า
ใช่ใช่ครับ โอเคครับก็ตอนนี้มีห้าคนนะครับก่อนหน้านี้เดบิวต์มีหกคนเริ่มจากพี่ใหญ่
อ่า อืม
ซากุระ
หมอชอบชื่ออ่าอืม
ซากุระก็เป็นคนญี่ปุ่นนะครับคนนี้แล้วก็ต่อมาก็แชวอน
ครับ ครับ
ก็เป็นหัวหน้าวงครับคนนี้คิมแชวอน
อ่า
ต่อด้วยคาซึฮะ
โอ้โห คนนี้ลุงรู้สึกถูกชะตา ต้องต้องชะตา
คนนี้ก็เป็น คนญี่ปุ่นอีกหนึ่งคน
เออครับครับ
เอาผมข้ามไปคนหนึ่งจริงถ้าเรียงตามอายุมียุนจินก่อน
อ่าอ่า
ยุนจินเป็นอ่าคนนี้เป็น main vocal
ครับ
เป็นสายร้องแล้วก็มีชื่อชื่ออังกฤษด้วยชื่อว่าเจนนิเฟอร์
อ่าเจนนิเฟอร์อ่าอย่าอย่าอย่า
ใช่เจนนิเฟอร์ฮอล คนสุดท้ายครับมักเน่ก็คือ
อ่าครับ
EUNCHAE
ครับ
ฮง EUNCHAE
ฮงอึนแชแต่น้องๆวง LE SSERAFIM เนี่ยอ่าอัลบั้มที่แล้วใช่ไหมครับพูดแบบนี้ได้ไหมเขาเขามีอีกอีกคนนึงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือไม่ใช่อัลบั้มที่แล้วครับเป็นตั้งแต่เดบิวต์เลย
อ่าโอ้โหตั้งแต่เดบิวต์เลย คือประวัติน้องๆวงเนี้ย ยากเหลือเกิน คุณผู้ชม คุณผู้ฟังคุณผู้ดู <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเพื่อนๆ
คือคือ
น้องๆ คือลุงอ่ะไม่รู้จักวงนี้มาก่อนนะ หมายถึงว่าโอติ่งอ่ะเล่าให้ลุงฟังแบบนี้ว่าเฮ้ยวงนี้ประวัติความเป็นมามันน่าสนใจเหลือเกิน มีการไปเดบิวต์มีการไปแข่งรายการแต่เล่าแบบนี้ว่าประวัติวงเนี้ยโอติ่งทำมาแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดูใครอยากย้อนย้อนไปดูฟึ่ม
อ่ามันมีรายการเอ่อ Produce สี่สิบแปด ที่เราแบบเออเราเริ่มทำ
อ่าอ่า
ไอ จี วัน
อ่าโอติ่งทำไหมโอติ่งทำไว้เลยถูกไหมอ่า
เออเหมือนเคยทำว่าไล่เรียงว่าตอนเนี้ยแต่ละคนแยกย้ายไปไหน
อ่าทำอะไรมาทำอะไรบ้างทำอะไรอยู่อ่า
อ่าใช่ของของวงนั้นนะตั้งแต่ตั้งแต่
อ่า
ไอ จี วัน แล้วก็มีอ่าเล่าของ LE SSERAFIM
อ่า
แต่ละคนเนี่ยมายังไงก่อนจะได้เดบิวต์
อืม
แล้วก็เล่ามาถึงผลงานเพลงต่างๆประมาณนี้ไปย้อนดูได้แล้วก็มีไล่ไล่เรียงของแต่ละคนด้วยห้าคน
อืม อ่า วงนี้คุณมีเมนไหม
มีครับ
มี
มี
มีมีเมนด้วย
มียุนจินครับชอบยุนจิน
อ่าอ๋อ แล้วน่ารักก็น่ารักทุกคนอ่ะอืมคาซึ
ก็นี่คือประวัติคร่าวๆของวง
ครับแต่
เดี๋ยวเราไปดู MV ดีกว่า จะได้ไม่ไม่เสียเวลา หรือว่าอยากถามอะไรอีกไหม ผมไม่รู้ว่าคนดูรอดู
ไม่ ทุกคนก็รอดู react อยู่แต่เราพยายามเล่าเราพยายามเล่าก่อนเราพยายามให้สนุกไปกับเราด้วยกันก่อนให้ให้ให้ปูมปูมเนื้อเรื่องมาก่อนเดี๋ยวเราไปดูคาซึฮะพร้อมกันเฮ้ยเราไปดูเราไปดูเราไปดู
โอเค ยัง
เราไปดูเราไปดู
ผมพี
เราไปดูอะไรนะเรา
วงเล
เริ่ม
LE SSERAFIM
เริ่ม LE SSERAFIM พร้อมๆกันครับกับเพลง Spaghetti ไป
ก็ระหว่างดูเราขอ
เราเรากินไปด้วยเหรอ
อาจจะหาจังหวะซดนิดนึง
อ๋อได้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 
อาจจะ
อ่าอ่าเราก็คุณเปิดเดิมปิ๊บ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 
ผมไม่ได้เซ็ตผมอะเซ็ตผม นี่ผม แล้วเขาแซวกันว่า
อันนี้คืออันนี้ก่อนก่อนก่อนดูอันนี้คือเขาเรียกเขาเรียกว่าบง
บงมีอันจิ๋วด้วย
อ่า เฮ้ยทำไมมีอันเล็กอ่ะ
อันจิ๋วเป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจ
อ่า
อันนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยเขาจะเขียนแล้วว่า LE SSERAFIM
ไม่ใช่อันนี้เขียนว่า FEARNOT
เฮ้ย เออ FEARNOT เดี๋ยวก่อนมันมาจากคือวง LE SSERAFIM อ่ะคือคุณเล่าก่อนเข้ารายการมีอีกอันนึงน่าสนใจเขาที่คุณบอกว่าเป็นการเล่นคำ
อ่าใช่
วงวงเนี้ยเขาเป็นการเล่นคำ
ก็คือสลับคำจะได้เป็นคำว่า I'm fearless
อ่า
แปลว่าฉันไม่กลัว
อ่า
ประมาณนี้ก่อนจะเขาเรียกว่า anagram
ครับ
เป็น LE SSERAFIM ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับชื่อทูตสวรรค์
อืมแล้ว FEARNOT มาจากไหนครับ
FEARNOT ก็ FEARNOT เป็นชื่อแฟนคลับ
ครับ
เขาเรียกว่าแฟนดอมมันก็จะสื่อว่าแบบไม่กลัวถ้าแบบได้อยู่กับแฟนๆก็ไม่กลัวได้อยู่กับวง
อ่า
LE SSERAFIM เราก็จะไม่กลัวสู้ด้วยกัน
อืมอ๋อสู้ไปด้วยกัน
ใช่เพลงเดบิวต์ก็ชื่อ Fearless ด้วย
ว้าวอ่ะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเราไปดู music
Spaghetti
อ่าวิดีโอ ของเพลง Spaghetti จ้ะมา
열일곱.
Chicken, pizza, spaghetti.
อืม
ว้าว
อันนี้ drag queen ใช่ไหมเขาเรียก
ว้าวอ่าอ่าอ่า
drag queen
เออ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 
อันนี้
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว วัตถุดิบวัตถุดิบ Spaghetti อ่าเส้น
อ่ามีลวกเส้นด้วยอ่าต
ลวกเส้นอ่ะอ่ะ
참을 수 없는 맛. 우린 in the kitchen cooking it up what you
เฮ้ย
나의 맛대로 사센 Another world's gone You don't need
ำนี่เราต้องซดตามปะ
จะเลอะนะ มันจะเลอะเอานะ นวดแป้ง เอางี้นวดแป้งเหรอเออ
เออ
เออเออเออ ว้าว
Bon appétit
Bitch in between your teeth. 그냥 포기해 어차피. Eat it up, eat it, eat it up.
โอ้ควันลุกควันลุกด้วยควันลุกควันลุกอ่าอ่ามี
อ๋อร้อนร้อน
อ่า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 โอ้
อันนี้ J-Hope มาละ featuring
เฮ้ยอะอะไรอ่ะคือคือเขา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 มานี่ให้เหรอ
เขามา feat ครับ J-Hope
ว้าว
J-Hope บี ที เอส เป็นคนที่มีสไตล์แรปเท่มากคนนี้
เอาอย่างนี้เขาก็จะดึงแฟนคลับของวง บี ที เอส ได้
คือด้วยความที่วง บี ที เอส ก็คืออยู่ในค่ายเดียวกันก็
อืม
ก็น่าจะดึงได้ประมาณนึง
ว้าว
Yeah, this is a hot spot. Don't give a fuck, 니가 뭐라던
ท่อนนี้เป็นท่อนแบบ F word
필요 없어 three star. 얘 말로만 hate it. 어디 가서 너의 diet. 난 몰랐어 그는 의미. You better stop lying. Don't care what you talk about. 오늘도 제 발로 달려.
อ่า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 อ๋อดีนะอ่าอ่าอ่า
ของยุนจินก็จะมาลุคแบบว่าคิ้ว
깊
โอ
พี่เห็นคิ้วเมื่อกี้ป่ะ
้
คิ้วยุนจินอะ
โอ้
이빨 새낀 스파게티
เอออุ้ยเลิศนะ
ท่อนฮุกก็ติดหูอยู่นะ
อันนี้เออก็ music เขาเลอะเทอะดีเหมือนกันนะหมายถึงว่าเขาเขา
ก็ตามชื่อเพลง
อ่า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 อาหารแบบเออดูดีดูดีโอ้โหโอ้โหอ่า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 
อันนี้แอบน่ากลัว
Eat it up, eat it, eat it up.
ว้าวว้าวว้าว
ดูจบแล้วอยากกินบ้าง
ไม่ทันได้กินเลยอะ
ไม่ทันได้กินจริงนี่เรากะจะมาซดนะเนี่ย
Spaghetti ของน้องคาซึฮะ
ไม่ใช่แหมยูจำได้เลยครับซื้อฮาเหรอ
โอ้ตายแล้วโอ้ยลุงอ่ะคุณกินกิน Spaghetti อ่ะ
เดี๋ยวเราจะกินให้ผู้ชมยั่วผู้ชม
อ่ะกินให้ อ่ะอือหือ
ผมเป็นสายคาโบนาร่า
อร่อยเหมือนมิวสิกวิดีโอนะกลมกล่อมมิวสิกวิดีโอนี้กลมกล่อมนะสีสันในในในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ชูจาดคือถ้าเป็นบ้านเราเป็นรถเขาเรียกอะไรอ่ะรถแห่อะนึกถึงอารมณ์แบบอารมณ์แบบความความสนุกสีสันเป็นรถแห่แบบนั้นเลยอ่าแต่แต่ไม่ใช่นะอ่าอ่า
แล้วก็จะมี บางท่อนที่เขาจะแบบคำที่ต้องเซ็นเซอร์
ครับ
ซึ่งในการออกรายการเพลงเขาจะมีเปลี่ยนคำนิดหน่อย
อืม
เช่นคำว่า bad bitch เนี่ยเขาจะใช้คำว่า bad bitch
อ่าอ่าบิดคำบิดคำบิดคำ
บิดคำใช่เพื่อแบบให้ออกอากาศได้
อืมอ่า
เอ็มวี เนี่ยที่น่าสนใจผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเขาใช้ drag queen
อ่า
แล้วก็คอนเซปต์ในห้องฟิตเนสเนี่ยถ้าเกิดตาม LE SSERAFIM มาตั้งแต่แรกๆเนี่ยเขาจะใช้ประมาณว่าเน้นเรื่องการออกกำลังกาย
ครับ อ่ามิวสิกวิดีโอแรกที่ที่เขาปล่อยออกมาก็เป็นเป็นขาวดำเป็นออกเป็นออกกำลังกายเหมือนกันอ่าเป็นเป็นออกกำลังกายเหมือนกันอ่าอ่าใช่ไหม
เป็นอ่าใช่เป็นขาวดำใช่ใช่ เพลง Fearless ก็จะอยู่ในห้องที่แบบเป็นห้องกระจกห้องออกกำลังกาย
อ่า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 
ประมาณนั้นเหมือนเหมือนห้องซ้อม
ครับ
อาจจะเป็นกิมมิคของวงเขา
ครับ
ก็นอกจากเพลง Spaghetti ที่เป็นเพลง title ก็จะมีเพลงด้วยเพลง Pearlies My Oyster is the World
อ่ะออกเอาใหม่เขาออกมาสองเพลงใน รอบนี้
ใช่ครับ ก็คือจะมีเพลง Spaghetti เป็นเป็นเพลง title
อ่าสปาเกตตี้เป็นเพลงเป็นเพลง title
ใช่ แล้วก็เพลง Pearly
เพอร์
Pearly Pearlies
เพอร์
มี S ด้วย My Oyster is the World
เอออ่า
Pearly ก็เหมือนว่า Pearl เป็นแบบ
เพอร์ลี่ อ่าอ่าโพ
มุก
อ่าอ่าเพอร์ลี่เอสมีเอสด้วยนะอืม
ไข่มุก Oyster ก็คือมันแปลว่าอะไรนะหอยหอยนางรมส่วนใหญ่เป็นเพลงที่แบบเปิดอัลบั้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาให้อ๋อไป paint หน้าด้วย
อืม นี่เพลงนะเขียนว่า Spaghetti
โอ้ยอันนี้น่ารักจัง น่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้เหมือนจะออกแค่แบบเป็นวนๆนะผมไม่แน่ใจ
เฮ้ย
เพลงก็จะออกจะอีกอีกแนวหนึ่งคือส่วนใหญ่ถ้าเป็นเพลงแบบเพลงรองก็จะแบบ ชิลๆฟังไว้ประมาณนี้
เฮ้ยน่ารัก
แล้วเขาจะออกเป็น เวอร์ชั่นที่ไม่มี J-Hope เลยนะครับเพลงเพลง title ในอัลบั้ม
อ๋อไม่ไม่ไม่มี บีที
ในอัลบั้มอาจจะเป็น Member Version
เอส ด้วยอ่าอ่าอ่า อ่า
อีกอีกแบบหนึ่ง
โอ้
อันนี้ก็วนๆไป
โอ้ยพี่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 เพราะ เขาเขาเขา นี่นี่ให้ให้ให้ฟังให้ฟัง mood ของเพลงไว้ไว้ของเพลงจะประมาณนี้อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็เพลงรอง
อุ้ยดีหลับตานึกถึงแบบ ขับรถอยู่ทะเล
อืม
ได้ไหมครับได้ไหมประมาณนั้น เปิดประทุนนะ
ขับรถชิวๆ
อ่า คือวงนี้เขาจะโตกว่าความรู้สึกของของลุงเขาจะโตกว่าที่เราได้ react ไป Baby Monster เขาจะเหมือนเขาโตกว่าใช่ไหมอารมณ์อารมณ์อารมณ์ความโตของของ Baby Monster ยังยังยัง
ด้วยอายุ
ด้วยด้วยด้วยอายุด้วยอายุอ่าด้วย
character
character
มันจะดูเด็ก
อ่าเราซึมดูดูโตกว่าครับอืม
แล้วก็ NMIXX ก็จะเป็นแบบจะโตกว่า Baby Monster หน่อยนึงแต่ว่าแต่ว่าใกล้ๆไล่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 เลี่ยกันอยู่
อืมแต่ก็ยังไม่เท่า อืม
แต่ปีปีเดบิวต์ปีเดียวกัน
สองพัน
กับ สองพันยี่สิบสองเป็นมิกกับ
ยี่สิบสอง
LE SSERAFIM
ณวันเนี้ยยอดไปยอดไปเท่าไหร่ละยอดโหดยัง
ที่เราถ่ายมันปล่อยวันศุกร์
เพื่อนๆยี่สิบล้านแล้วอะไปดูกันได้ไปให้กำลังใจวง LE SSERAFIM ได้นะครับ ก็ไปกด
ก็
sub
ไปไปฟังเพลงใน YouTube ไปฟัง
อ่า
stream หรือถ้าอยากซื้ออัลบั้มก็ไปซื้อได้
อ่า อ่า หรือถ้าอยาก
แล้วเพลงนี้ก็มี J-Hope ด้วยก็แบบ
อ่า ก็น่าสนใจ
แฟนๆ บีที เอส ก็น่าจะมาตามกันเยอะ
ไม่มีขายแล้วมั้งมีไหม
มีนะพี่ว่าน่าจะมีเปิดเขาเรียกเดิม
น่ามีอะ ล่าสุดไปดูไปดูคอนเสิร์ตมา
เป็นชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไรนะ
อ่า ชื่อคอนเสิร์ตว่า อ่า
Easy Crazy Hot
Easy Crazy Hot
อันนั้นก็จะเป็นไล่ตั้งแต่เพลง Easy เพลง Crazy แล้วก็เพลง Hot
ครับ เพลง Hot อ่า
เป็นเป็นคอนเสิร์ตล่าสุดที่มาไทยด้วย
กับ สำหรับลุงว่า LE SSERAFIM น่าน่าติดตามนะน่าน่าน่าดูอีกอีกหนึ่งวงเลย แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ รู้สึกว่า เอ้ย ดูแล้วชอบดูแล้วรู้สึกถูกใจเป็นเมนคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเรา
คอมเมนต์บอกเราได้
ด้านล่างนี้ได้
ครับ
เราก็จะเอาคอมเมนต์ของทุกท่านนี่แหละ เข้ามาปรับปรุงมาพูดคุย ถ้าเราเราจะพยายามตอบตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์ก็จะพยายามดูคอมเมนต์ของทุกท่านเพื่อเอามาพัฒนาและปรับปรุงช่องโอติ่งของเรานะจ๊ะแล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนลาไป
ลาไปกินสปาเกตตี้
ด้วยสปาเกตตี้อาชนสปาเกตตี้ไอ
โชว์
อันยัง
อันยอง